สวัสดีครับเพื่อนๆผมTRABiker อะไรก็ได้นะครับวันนี้ผมมาจันทบุรีมาที่สวนลุงกลมนะครับ
บายบาย
สวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีด้วยนะครับผม
กำลังกินครับ
<laughs> ผมเก็บรูปไว้เป็นหลักฐานให้หมดแล้วนะครับผมก็ <laughs> ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับTRABiker อะไรก็ได้วันนี้ผมมาสวนลุงกลมนะครับ ที่จันทบุรีนะครับผม อืมตอนนี้มีต้นเงาะ เต็มเลยนะครับ หยิบได้หยิบเอาเลยนะครับผม
คือดังหมอสูงมาเสีย
หยิบ หยิบได้หยิบเอา ได้เลย อันนี้น้องฝนโชว์หน่อยครับ ปั๊บ ปั๊บ <laughs> อ่าเต็มที่เลยครับผม อือ เงาะนี่ดกมากเลยนะครับแดงครับผม
จะหาตู้ดึงว่าจะเหว่าแล้วชงมา
อ๋อ <laughs> พี่ออนนะครับผม ก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับสวนเงาะลุงกลมนะครับ ที่จันทบุรี ใครได้ติดตามฝาก มาซื้อมาอุดหนุนกันได้นะครับ มีเงาะแล้วก็อีหยังล่องกล้องเขาเอื่นหยัง
มังคุด
ละมุดละมุด นี่พี่จอนนะครับ ต่อยังพี่โอ้ หุ่นละเพิงที่เราหอดตกหุ่น
งอโรงเรียนตัวนี้งอโรงเรียนกรอบ
เงาะโรงเรียนกับกรอบ โอ้ เงาะโรงเรียนกรอบๆด้วยครับที่ไปขายอยู่บ้านเฮาเนี่ย มีละมุดด้วยนะครับ เก็บไปฝากคนทางบ้านนะครับผม นี่ อืม อืม เงาะโรงเรียนนี่หวานมากเลยนะครับเพื่อนๆ
ๆเอามาเก็บไปเข่งเว้ย
อืม เก็บไปแข่ง เพื่อนลองปอกกินให้ดูหน่อยครับ ลองปอกกินให้ดูหน่อยครับว่าอร่อยแค่ไหน อืม
อร่อย อร่อยมาก มากมาก
มากๆเลยครับ อือหือ ยอดหวาน
อร่อยหวาน
อือหือ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกดติดตามTRABiker อะไรก็ได้นะครับในช่อง YouTube นะครับผม ตอนนี้ผมมาจันทบุรีนะครับที่สวนลุงกลมนะครับผม อืม มีไรเงาะนะครับ มีละมุดเงาะแล้วก็ทุเรียนนะครับผม แต่วันนี้เราเอาแต่เงาะกับละมุดพอ
ละมุดก็แก่อยู่
อืม ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะครับ
กินก่อน
ครับ